ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตแล้วก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดครับประจำาวันที่15พฤศจิกายนแต่ก็เป็นช่วงเย็นหน่อยนะครับเพราะมีหลากหลายเรื่องราวเลยครับที่ต้องอัปเดตกับประเด็นในวันนี้โดยเฉพาะเรื่องของบริเวณแนวชายแดนครับที่เขมรน,นั้นตื่นภาวะกันทันทีเพราะนาวิกของเราไม่สนครับกองเรือเข้าประจําแนว ่งูเซนดงก็เดียวกับทิ้งไพ่ใบสุดท้ายซุกกาลังเติมของเรียกว่าจนตรอกกันในทันทีโดยเรามาเข้าเรื่องกันก่อนเลยครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะไล่เรียงและก็อัปเดตจากสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนไทยของเรากันก่อนโดยเฉพาะบริเวณบดีกองทัพภาคที่2เองนะครับมีรายงานล่าสุดออกมาถ้าเกิดว่าเราไม่เอาขมินมันเอาแน่นอนเพราะวันนี้แบบสุดๆร้อนๆเลยครับสามารถตรวจพบขบวนรถยนต์จํานวน8คันรวมถึงรถจักรยานยนต์ครับจำนวน7คันและด่านกัมพูชาจํานวน20 10 3ถนายมีแต่งกายเสื้อเกราะหมวกเหล็กพร้อมอาวุธประจำกายบริเวณทางเข้าในเขตแนวชายแดนนะครับพร้อมกับมีพฤติกรรมเรื่องของการพูดคุยและมีหานกบูชาเนี่ยคอยระวังพอกันตามจุดต่างๆซึ่งหลังจากนั้นครับก็ได้กลับมาขึ้นรถขับมุ่งหน้าออกไปทางบ้านโกมุย โดยมีรถนำขบวนเนี่ยหคันและก็รถปิดท้ายขบวนจํานวน2คันโดยคาดว่าเป็นการตรวจเยี่ยมจากผู้ประชาการขมิ้นเองเพื่อเช็คความพร้อมกําลังพลครับพร้อมกับความแข็งแรงของบังเกอร์ตามจุดต่างๆนี่เป็นการนับเดตของบริกองทัพที่2เองซึ่งขมิ้นเนี่ยยังสุกซ่อนกําลังซุก กำลังอย่างต่อเนื่องเลยนะครับเติมทั้งคนเติมทั้งของเป็นรายงานจากจ่ายทัฟฟ้านะครับที่มีการโพสต์ออกมาก็ถือว่าเป็นรายงานล่าสุดเกี่ยวกับแนวชายแดนไทยของเราถามว่ายังตึงเครียดไหมกับพื้นที่โซนภาคที่2เนี่ยก็ยังคงตึงเครียดจริงๆนะครับย้ำอีกครั้งว่าตึงเครียดจริงๆนะเพราะเราเองเนี่ยเคยประกาศไปว่าสติภาพมันจบลงไปแล้วนะครับขมิ่ก็มีการเตรียมมีดังภาพเดียลลิปต่างๆนานาแต่อีกรเรื่องราวหนึ่งในพืน้นที่กองภาคที่2ครับ เรียกว่าเจอรายวันเลยก็ได้กับกองทัพบกเจออีก2ทุ่นระเบิดที่บริเวณช่องอานมานะครับกับเนิน677ซึ่งก็คาดว่าข้ามินนั้นวางดักรอทหารไทยเราในการออกลาดตระเวนและก็ปรับปรุงพื้นที่โดยเรื่องนี้เนี่ยกองทัพบกเป็นคนออกมาแฉเองนะคบว่าปัจจุบันในพื้นที่กองทัพภาคที่2กับบริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชาครับยังคงมีการตรวจพบทุ่นระเบิดอย่างต่อเนื่องเลยโดยเฉพาะบริเวณเนิน6.7 7กับช่องอานมานะครับจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งอยู่ในเขตอธิบัตยของไทยเราอย่างชัดเจนแล้วเนวน ในพื้นที่เนี่ยตรวจพบทุ่นระเบิดถึง2ทุนแล้วจากการพิสูจน์ทราบครับก็กลายเป็นว่าเป็นทุ่นระเบิด PM n 2เหมือนเดิมเลย แต่ว่ายังไม่ได้มีการถอดสลักนิรภัยออกจึงดำเนิการเก็บกู้แล้วก็บันทึกหลักฐานเพื่อดําเนินการรายงานต่อคณะผู้สังเกตการ r อาเซียต่อไปบันทึกและก็รายงานนะครับสำหรับทุ่นระเบิดที่เราตรวจพบนั้นเนี่ยก็วางห่างกันระยะประมาณ50เมตรโดยจุดที่1ครับอยู่บริเวณแนวและตะวินของไทยเราจุดที่2นั้นอยู่ใกล้เคียงกับฐานปฏิบัติการเก่าบริเวณเนิน677ที่ฝ่ายไทยเนี่ย กำลังปรับปรุงพื้นที่อยู่ซึ่งทางกองทัพเองนะครับก็บอกว่าถ้าเกิดพิจารณาตําแหน่งที่ตรวจพบรูดระเบิดแล้วเนี่ยสันนิษฐานได้เลยครับว่าเป็นฝีมือของฝั่งคาเมรยอยู่แล้วเพื่อจะจัดรอบทําร้ายฝ่ายไทยเราเนี่ยที่าัตะเวียนอยู่บริเวณชายแดนแล้วการกระทําดังกล่าวเนี่ยมันชัดเจนมากๆว่าเป็นการลุกล้าอธิปไตยของไทยเราอย่างชัดเจนแล้วมันก็แสดงถึงเจตนาร้ายนะครับในการทําร้ายด่านไทยเราซึ่งก็ยังรวมถึงละเมิดสัญญา ออตตาว่าเหมือนกันแต่ว่าเรื่องออตตาว่าเนี่ยเราคงไม่พูดกันแล้วพูดไปตั้งแต่ปะทะก,กับขมรรอบแรกๆเลยนะครับในช่วง5วันที่ผ่านมาเนี่ยเราก็พูดก่อนหน้านั้นด้วยซ้ําแต่ว่าออตตาว่าก็ไม่ได้มีทีท่าอะไรเรารายงานยังไงไปออตตาว่าก็ไม่สนใจเลยนําซ้าเนี่ยยังมีการหนุนขมรให้เงินขมรอีกแล้วก็เป็นสิ่งที่เราต้องจากการให้เด็ดขาดนะครับปล่อยไว้แบบนี้เ,เราเป็นเป้านิ่งให้ขมรเนี่ย ทำร้ายแบบที่ขมรไม่ได้เสียอะไรเลยเสียเป็นแค่ทุนระเบิดซึ่งทุนระเบิดเนี่ยขมรมีเต็มโกดังอยู่แล้วมีเยอะมากด้วยนะครับดูจากการวางแล้ววางแบบถีมากๆเพื่อมุ่งทําร้ายทหารไทยเราก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งเลยครับที่เราต้องจัดการให้เด็ดขาดสักทีหนึ่งนี่ก็เป็นเรื่องรอับเดตในโซนกองทัพภาคที่สองนะครับมีทั้งการปรับและก็เช็คแนวของขมรพร้อมทั้งการวางทุนระเบิดเนี่ยก็ยังมีให้เห็นแบบเป็นระยะถีด้วยนะครับช่วงนี้ถีมาก และผมเชื่อว่าก็ยังวางอีกเยอะมากนะในบริเวณโซนนั้นเนี่ยทั้งโซนเรารตะเวนโดยเฉพาะ ความตึงเครียรดที่มันเกิดขึ้นแบบนี้เนี่ยขามนก็ยิ่งจะเพิ่มความตึงเครียดและก็ยั่วยุแบบนี้ไปเรื่อยๆเป็นทางของเขาอยู่แล้วก็ต้องรออัปเดตกันนะครับหลังจากนี้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่อีกหนึ่งสิ่งที่อยากจะเล่าให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันนะครับก็คือทัพเรือภาคที่หนึ่งนั้นได้แสดงกําลังทางเรือเป็นที่เรียบร้อยครับและก็พร้อมที่จะใช้กําลังทางเรือในการรักษาผลประโยชน์ของชาติไทยทางทะเลของไทยเราโอ้โหเรื่องนี้ข้ามินแตกตื่นกันทั้งทะเลเนื่องจากผู้บัญชาการกองทัพเรือภาาาคที่1น,นัได้ํํกล ทางเรือเนี่ยประกอบด้วยเรือหลวงประจวบคีรีขันธ์ครับเรือหลวงเทพ,พาและก็เฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวนและก็ตรวจการในแผ่นดินของไทยเราพื้นที่ทางทะเลของไทยเราตามแนวเส้นเขตเศรษฐกิจจำเพาะระหว่างไทยกับเขมรนะครับมิให้กําลังทางเรือของเขมรนั้นลุกล้ำมนาเขตทางทะเลของไทยเราก็เรียกว่าเป็นการลอยเรือขู่ไปเลยนะครับเพราะเขมรเห็นแล้วเนี่ย มีคลิปออกมานะว่าห่ากเมนมีการเห็นเรือของไทยเราครับแล้วก็ตกใจเลยว่าเฮ้ยเรือของไทยเรามาทําไมเป็นการขู่กันก่อนนะครับเหมอนจะมาแย้มกับเรือเรานะเพราะว่ากําลังทางเรือเนี่ยมีความพร้อมใช้กําลังตลอดเวลาเลยนะครับในการรักษาผลประโยชน์ของประเทศไทยเราและก็จากภัยคุกคามทุกรูปแบบซึ่งเราก็ไปแล่นอยู่บริเวณใกล้ก,ลกับจังหวัดเกาะกงของขเมนถ้าเกิดขเมน ประจันหน้ากันอีกรอบนี้เนี่ยถ้ามันใหญ่เหมือนรอบที่แล้วนะผมคิดว่าทัพเรือเราเนี่ยก็อยากจะร่วมด้วยเหมือนกันนะครับตอนนี้ก็เข้าประจําจุดเข้าประจําแนวพร้อมที่จะสั่งสอนคาเมนแล้วเอาล่ะมาตามกันต่ออีกเรื่องราวหนึ่งครับเรื่องนี้ก็เป็นกองทัพไทยเรานั้นโชว์หลักฐานต่อคณะผู้ช่วยทูตทหาร18ประเทศพร้อมกับคลิปในมือถือของทหารคาเมนเองนะครับแล้วเราก็ยืนยันว่าทางคเมนเนี่ยวางทุนระเบิดใหม่มุ่งทําร้ายฐานไทยเราเนี่และก็เป็นความไม่จริงใจที่ไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงสันนิพ แล้วเราเนี่ยก็บอกไปไปที่เรียบร้อยกับทูตทหารนะครับบอกว่าเข้าใจไทยด้วยที่ต้องตอบโต้แบบนี้ก็เพราะว่าขเมรไม่รักษาสัญญาสันธิภา,าพเราก็เลยตอบโต้ด้วยมาตรการต่างๆทั้งเรื่องของการระง,งับเฉลยศึกนะครับเรื่องของการปิดด่านเรื่องของการระง,งับสัญญาสันติภาพกันก่อนแต่อีกหนึ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วนะครับคือล่าสุดเนี่ยไม่รู้นะ ว่าการทูตของเราเนี่ยป็นไปยังไงเพราะสหรัฐอเมริกาครับมีการออกมาบอกว่าแจ้งขอระง,งับการเจรจาภาษีกับไทยชั่วคราวจนกว่าฝ่ายไทยเราครับจะให้คำมั่นสัญญาว่าจะกลับสู่จอยดเดคลเรชั่นหรือว่าสัญญาสันติภาพอีกครั้งหนึ่งงานนี้เนี่ยมีการแถลงออกมาจากกระทรวงการต่างประเทศแล้วนะครับบอกว่าผิดหวังมากสหรัฐควรจะต้องแยกเรื่องความมั่นคงออกกับการค้าไปซะก่อนแบบนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นการบีบไทยเราด้วย เพราะเมื่อคืนที่ผ่านมาครับก็เป็นรองผู้แทนการค้าสหารัฐเองที่แจ้งเข้ามากับไทยเราว่าขอระงับการเจรจากรอบข้อตกลงสัญญาการค้าต่างประเทศระหว่างไทยกับสหรัฐก่อนเป็นการชั่วคราวนะครับแล้วก็จะกลับมาเจรจาอีกครั้งนึงเนี่ยเมื่อฝ่ายไทยเราให้คำมั่นสัญญาว่าจะกลับสู่จอยดีเครดิชันปฏิบัติตามข้อตกลงสันติภาพและก็หวังว่าจะสามารถหาทางออกในเรื่องนี้ได้โดยเร็ว อ่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ไหวจริงๆนะครับถ้าเกิดเป็นแบบนี้เนี่ยเอาเราเหมือนถูกบีบด้วยซ้ำนะไม่ว่าจะเป็นการค้าทางมาสีแล้วก็จากทุนระเบิดของขเขมรซึ่งไม่ใช่ว่าไทยเราไม่รายงานนะครับเราก็มีการรายงานโดยตรงเหมือนกันว่ากัมพูชานั้นติดตั้งทุนระเบิดใหม่ท่งที่มีข้อตกลงหยุดยิงทําให้ด่านไทยได้รับบาดเจ็บแล้วไทยเราก็ย้ำนะครับให้กัมพูชานั้นเปิดปีที่สิจุดเพื่อเข้าดาเนินการเก็บกู้ทุนระเบิดอย่างปลอดภัยแต่กัมพเเูชีครับมีเดินตัวเอียงมาแล้วก็บบอออกว่าาเเ่่าาามมเเเลซีีียยขข้้ใจจทททงไทนะพระสั ุนในฐานะประธานอาเซียนแล้วก็เห็นด้วยว่าการเก็บกูุ้ระเบิดเนี่ย มันคือหัวใจของท่อตัวดวงสันติภาพแต่ยังไงสุดท้ายแล้วทําไมไทยเราโดนแบบนี้กับสหรัฐอเมริกานะครับภาษีแบบนี้เนี่ยเราถือว่าผิดหวังมากนะครับเพราะการเมืองชายแดนเนี่ยไม่ควรผูกกับการค้าระหว่างประเทศคือเราเนี่ยก็ยืนหยัดยึดมั่นในผลประโยชน์ของประเทศเป็นที่ตั้งอยู่แล้วนะครับพร้อมกับรักษาความสัมพันธ์กับสหรัฐในเรื่องของภาษีซึ่งจะมีการเจรจาภาษีกับสหรัฐอเมริกาอยู่และก็ให้มาเลเซียเนี่ยช่วยกดดันกัมพูชากับการเข้าใจถึงเป้าประสงค์สําคัญของไทยที่วางเอาไว้นะครับคือแทนที่ทรัมเนี่ยจะไปจี้เขมร ให้ยอมรับผิดว่าวางระเบิดทํานานไทยบาดเจ็บนะครับถแถลงขอโทษยอมเก็บกู้ทุนระเบิดร่วมกันแต่กลับมาระงับคุยภาษีกับไทยเรามันกลายเป็นว่าเหมือนเราโดนล้อมนะโดนล้อมแบบหนักด้วยนะครับรอบนี้เอาตรงๆถ้าเกิดชวนคิดกันจริงๆครับแม่ทัพกุ้งเนี่ยก็ได้ออกมาตื่นเหมือนกันว่าระวังเกมจัดฉากของขมิการที่ขมิยิงในบ้านหนองยาแก้วเนี่ยมันมีนัยยะสาคัญมากนะครับหวังที่จะเบี่ยงความสนใจปมทุนระเบิดรวมไปถึงภาษาตาควายและก็ หนุนไทยเราเนี่ยตอบโต้อย่างใดอย่างหนึง่งทั้งเรื่องของการระงับสัดสิภาพ หรือว่าตอบโต้ด้วยการใช้กําลังแต่เอาจริงๆเลยนะครับคือตอนนี้เนี่ยผมคิดว่ามันเลยเวลาที่เราจะตอบโต้ด้วยกําลังมาแล้วนะครับอะไรที่เราคิดว่าจะทําในช่วงที่ฐานในเราเหยียบทุนระเบิดใหม่ๆรายที่7ถ้าเกิดทําใน1-3วันเนี่ยเราสามารถทําได้เพราะว่าการเจรจากันมันยังไม่ถึงขั้นขนาดนี้นะครับมันนี่มันเป็นเรื่องใหญ่แล้วนะที่สหรัฐก็เริ่มรับทราบแล้วถ้าเกิดจะทําตอนนี้เนี่ยมันก็น่าจะทําได้ยากด้วยเพราะเดี๋ยวประเทศที่1 ประเด็นที่2ประเด็นที่3ก็จะเข้ามาอีกนะครับก็ต้องเข้ามาเกี่ยวข้องเหมือนเดิมกลายเป็นว่าทุกอย่างเนี่ยมันอาจจะเลยเวลาไปแล้วก็ได้แต่ถ้าเกิดไทยเรามีความยึดมั่นจริงๆนะครับก็อาจจะต้องโชว์หลักฐานไปที่ประจักษ์เสกอดแบบหลักฐานชัดเจนเลยว่านี่เป็นระเบิดใหม่ของขมรแล้วหลังจากนั้นเราสวนไปด้วยกําลังทันทีนะครับแต่ว่าเป็นการสวนที่ไม่ได้ตีกรอบตลอดแนวชายแดนทั้งหมด798กโ แต่ว่าเอาเฉพาะจุดเพื่อสั่งสอนคำเมนบ้างนะครับให้เรื่องนี้เนี่ยมันกระพือขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วบอกว่าที่เราทําก็เพราว่าคำเมนนั้นมีการวางทุ่นระเบิดใหม่อย่างต่อเนื่องแล้วก็ เป้าประสงค์เนี่ยทำร้ายด่านไทยเราผมเองก็รายงานข่าวมาทุกวันอยู่แล้วนะครับก็เจอรายวันนะกับทุนเระเบิดโดยเฉพาะทั้งช่องงานมา้าทั้งช่องบอกเนี่ยเขมรรู้สึกว่าจะวางถี่ขึ้นในระยะนี้นะครับรวมถึงภาษาตาควายด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับต้องรอรัฐบาลแหละว่าจะมีมาตรการเด็ดขาดอย่างไรแล้วก็แก้เกมนี้อย่างไรมันเป็นเกมอย่างหนึ่งครับเราต้องแก้เกมไม่ได้เราต้องเอาความจริงปรากฏออกมาให้ได้แล้วก็ตอบโต้ตามสัดส่วนที่ทําเพื่อทหารของเราเพราะตอนนี้เนี่ยความเสี่ยงมันมาทุกวันเลยครับกับการรัฐเวนแต่ด่ดนนั้นเนี เรื่องรับเดตล่าสุดก็คือยังตามคาดเหมือนเดิมครับชาวกัมพูชาเนี่ยสมซานเข้ามาหางานลักลอบเข้ามาที่ไทยอีกแล้วและรอบนี้จับกลุ่มได้ทั้งหมด14คนครับเป็นชาย6คนหญิง8คนแล้วจากการสักถามเนี่ยก็ทราบว่าจะเข้ามาหางานรับจ้างขายผลไม้ที่ประเทศไทยของเราโดยเราก็จับกลุ่มเนี่ยอยู่ที่บ้านโนนพัฒนานะครับตำบลผ่านสืออำเภอรัญยประเทศจังหวัดสระแก้วซึ่งก็ส่งดาเนินการตามกฎหมายโดยทันทีชาวเขมรที่ลักลอบเข้ามาอีกแล้วนะครับแต่เรื่องของการลักลอบเนี่ยประหานเรา อยู่แน่นอนแต่เรื่องที่มันใหญ่แล้วผมก็คิดตามนะ ว่าเราจะแก้เกมยังไงกับเรื่องนี้โดยเฉพาะกับขมนเนี่ยมันก็ยังฮึดฮัดกันอยู่ทุกวันเลยรอบนี้น่าจะเป็นเกมที่หนักหนาสาหัสของไทยเราเหมือนกันนะครับเดี๋ยวก็ต้องรออัปเดตกันว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างขมินจะมีท่าดีอย่างไรแต่ผมเชื่อว่าขมนเนี่ยมันก็ยังไม่หยุดครับเราก็ต้องมีมาตรการตอบโต้แบบเด็ดขาดด้วยเช่นกันยังไงก็รออัปเดตติดตามเฝ้าระวังกันได้นะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยยววกกกับบบแแแนนนชดดี้็ืมไ์ เป็นกําลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับเขาอัปเดในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย